การบริหารองค์กรและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต สอง รายวิชาการบริหารสถานศึกษาและการศึกษา เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยเอกดอกเตอร์ชาญวิทย์ หาญริน สาขาวิชาการบริหารและพัฒนาการศึกษา ครุศาสตรมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยนครพนม สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวจุฑามาศ โสมมา เลขที่ สิบเอ็ด สอง นางสาวศิริกัญญา คำปุน เลขที่ สิบสอง สาม นางสาวจันจิรา บุญญศรี เลขที่ สิบสาม สี่ นางสาวอโนทัย พาโคกทม เลขที่ สิบสี่ และ ห้า ว่าที่ร้อยตรีธนกร รัชโน เลขที่ สิบห้า ค่ะ ความหมายและคำนิยาม การบริหารคือศิลปะของการทำงานให้สำเร็จโดยอาศัยบุคคลอื่น การบริหารคือกระบวนการของการวางแผน การจัดองค์การ การสั่งการ และควบคุมสมาชิกเพื่อความสำเร็จในเป้าหมายที่กำหนดไว้ นิยามสำคัญมีดังนี้ หนึ่ง จะต้องมีวัตถุประสงค์ Objective คือเป้าหมายในการดำเนินงานที่ผู้บริหารต้องดำเนินการให้ประสบผลสำเร็จ สอง จะต้องมีประสิทธิภาพ Effectiveness คือความสำเร็จของผลงานตามที่คาดหมายไว้ สาม ต้องมีทรัพยากร Resource คือปัจจัยต่างๆของการบริหาร สี่ เอ็ม หลักการบริหารด้วย สี่ เอ็ม หลักการ สี่ เอ็ม เป็นกลุ่มปัจจัย Factor เพื่อนำไปสู่การแยกแยะปัญหาสาเหตุต่างๆ เพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี หนึ่ง Men หรือคน หมายถึงการบริหารกำลังคน จะใช้คนอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลกับงานให้มากที่สุด สอง Money หรือเงิน หมายถึงการบริหารเงิน จะจัดสรรเงินอย่างไรให้ใช้จ่ายต้นทุนอย่างน้อยที่สุดและให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล สาม Material คือวัตถุดิบหรือการบริหารวัสดุในการดำเนินงานว่าจะทำอย่างไรให้สิ้นเปลืองน้อยที่สุดหรือให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ สี่ ก็คือ Management หมายถึงการจัดการ คือการจัดการกระบวนการจัดการบริหารควบคุมเพื่อให้งานทั้งหมดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลอย่างเต็มที่ หลักการบริหาร การบูรณาการความคิดกับความเข้าใจเพื่อสร้างคุณค่าเพิ่ม Value Creation ให้กับประเทศหรือองค์กร หนึ่ง คือคิดให้ลึกซึ้งเชิงวิเคราะห์ Analytical Thinking สอง คิดให้กว้างอย่างสร้างสรรค์ Creative Thinking สาม คิดให้ครบจนจบความหรือครบถ้วน Integrated Thinking สี่ คิดในภาพรวมทั้งระบบ System Thinking วิธีการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเขต สอง บริหารงานในส่วนต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ทรัพยากรมนุษย์ Human Resource สอง ทรัพยากรเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ Equipment Resource สาม สิ่งแวดล้อม Environment สี่ ทรัพยากรข้อมูล Information Resource ห้า ทรัพยากรการเงิน Financial Resource แนวทางการบริหารงานสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเขต สอง ด้านสภาพแวดล้อมจำแนกออกเป็น สี่ ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านสังคมวัฒนธรรม Social Cultural Factor สอง ด้านเทคโนโลยี Technology Factor สาม ด้านเศรษฐกิจ Economic Factor และ สี่ ด้านการเมืองและกฎหมาย Political and Legal Factor สภาพแวดล้อมภายนอกด้านอุปสรรค Threat หนึ่ง ด้านสังคมวัฒนธรรม สอง ด้านเทคโนโลยี สาม ด้านเศรษฐกิจ สี่ ด้านการเมืองและกฎหมาย สภาพแวดล้อมภายใน หนึ่ง โครงสร้างและนโยบาย เอส หนึ่ง สอง การให้บริการและคุณลักษณะผู้เรียน เอส สอง สาม บุคลากร เอ็ม หนึ่ง สี่ การเงิน เอ็ม สอง ห้า วัสดุอุปกรณ์ เอ็ม สาม หก การบริหารจัดการ เอ็ม สี่ แนวทางการพัฒนาของสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเขต สอง การบริหารจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเขต สอง ภายใต้องค์ประกอบทั้ง สี่ ด้าน หนึ่ง ด้านโอกาสทางการศึกษา สอง ด้านคุณภาพทางการศึกษา สาม ประสิทธิภาพทางการศึกษา และ สี่ ด้านนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง ด้านโอกาสทางการศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่ง โอกาสในการได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเสมอภาค ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ร้อยละของผู้เรียนต่อจำนวนประชากรวัยเรียนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเพิ่มขึ้น องค์ประกอบที่ สอง โอกาสในการได้รับส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือ ตัวชี้วัด สองจุดหนึ่ง ร้อยละของนักเรียนยังคงอยู่ในระบบโรงเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับ สอง ด้านคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับตามหลักสูตร ปัญญาดีมีทักษะ องค์ประกอบที่ สอง การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมความเป็นไทย วิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมจริยธรรม
สาม ด้านมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสอง มาตรฐานที่หนึ่ง การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ มีสี่ตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การบริหารจัดการที่ดี ตัวบ่งชี้ที่สอง การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่สาม การกระจายอำนาจ และการส่งเสริมการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม ตัวบ่งชี้ที่สี่ การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มาตรฐานที่ สอง การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มี ห้า ตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ ตัวบ่งชี้ที่ สอง การบริหารงานด้านงบประมาณ ตัวบ่งชี้ที่ สาม การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล ตัวบ่งชี้ที่ สี่ การบริหารงานด้านการบริหารงานทั่วไป ตัวบ่งชี้ที่ ห้า การขับเคลื่อนนโยบายสู่ การปฏิบัติ มาตรฐานที่ สาม ผลการบริหารและการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สี่ ด้านนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายข้อที่ หนึ่ง เร่งปฏิรูปการเรียนรู้ทั้งระบบ ให้สัมพันธ์เชื่อมโยงกัน นโยบายข้อที่ สอง ปฏิรูประบบผลิตและพัฒนาครู นโยบายข้อที่ สาม เร่งการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นโยบายข้อที่ หก การส่งเสริมให้เอกชนและทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมจัดและสนับสนุนการศึกษามากขึ้น นโยบายข้อที่ เจ็ด เพิ่มและกระจายโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มอายุได้รับการบริการศึกษาอย่างมีคุณภาพ กระบวนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ หนึ่ง สื่อสารทิศทางของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสอง ทั้งวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย กลยุทธ์ ให้บุคลากรทุกระดับรับรู้และเข้าใจตรงกันอย่างทั่วถึง สอง วิเคราะห์ เปรียบเทียบสภาพปัจจุบันและเป้าหมายตามนโยบาย เพื่อกำหนดกลยุทธ์และจัดทำแผนปฏิบัติงานให้บรรลุตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ สาม จัดโครงสร้างกระบวนการทำงานและมอบหมายผู้รับผิดชอบปฏิบัติงาน ทั้งเจ้าภาพหลัก เจ้าภาพรอง และผู้สนับสนุน พร้อมกำหนดบทบาทความรับผิดชอบอย่างชัดเจน สี่ ดำเนินงานโครงการและกิจกรรมตามแผนที่กำหนด ห้า ติดตามตรวจสอบและประเมินผล เพื่อให้การนำกลยุทธ์สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยติดตามความก้าวหน้าประจำปี การประเมินผลระยะครึ่งปี และการประเมินผลรายปี หก สร้างกลไกการขับเคลื่อนและตรวจสอบสาธารณะ โดยรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีสู่สาธารณชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เพื่อส่งเสริม พัฒนาสมรรถนะที่จำเป็นของผู้บริหารสถานศึกษา จำเป็นต้องมีการปรับโครงสร้างการบริหารของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ในด้านการกระจายอำนาจ การบริหารจัดการให้สถานศึกษามากขึ้น ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เน้นการจัดตั้งศูนย์เครือข่ายโรงเรียน ศูนย์พัฒนาการศึกษาอำเภอ การใช้โรงเรียนเป็นฐานการทำงานในรูปแบบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การสร้างวิสัยทัศน์ร่วม และการพัฒนาภาวะผู้นำ เน้นการจัดการความรู้ การพัฒนาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การใช้เทคโนโลยีเพื่อการสอน ให้ทันสมัย ทันเหตุการณ์สังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา รูปแบบ ดี พี แอล โอ ที ดังนี้ D Decentralization การกระจายอำนาจการบริหารจัดการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ควรกำหนดนโยบายให้มีการกระจายอำนาจการบริหารจัดการศึกษาอย่างจริงจัง และเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการ การศึกษาทุกระดับ การกระจายอำนาจด้านงบประมาณ ให้สถานศึกษาให้มากที่สุดเท่าที่ไม่ขัดต่อระเบียบกฎหมาย ให้สถานศึกษามีส่วนร่วมในการพิจารณาความดีความชอบของข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา เพราะเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดกับผู้ปฏิบัติงาน E Participatory Management การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ต้องบริหารจัดการให้มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ซึ่งประกอบด้วย นักเรียน ครู ผู้บริหารสถานศึกษา กรรมการสถานศึกษา ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีส่วนร่วมในการคิด ตัดสินใจ ดำเนินการ รับผลประโยชน์ และประเมินผลโดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การจัดตั้งศูนย์เครือข่ายโรงเรียน ศูนย์เครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอ เพื่อทำหน้าที่พัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน การพัฒนาหลักสูตร และการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ L Leadership การพัฒนาภาวะผู้นำของผู้บริหาร การใช้ภาวะผู้นำของผู้บริหารในการกระตุ้น สนับสนุน ส่งเสริม ประสานงาน อำนวยความสะดวก บริการ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เกิดความตระหนัก ความรับผิดชอบ ความขยัน ความเพียรพยายาม เพื่อให้เกิดผลสำเร็จของงาน และมีความภาคภูมิใจร่วมกัน การนิเทศภายในที่ใช้กิจกรรมที่หลากหลาย การส่งเสริมการวิจัยและพัฒนา O Learning Organization การพัฒนาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยให้ความสำคัญกับการจัดการความรู้ในองค์กร มีการสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกัน การเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม มีเป้าหมาย เพื่อการมุ่งสู่ความเป็นเลิศ สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และพัฒนาความรู้ของบุคลากรในองค์กร มีการสร้างหลักสูตรการพัฒนาผู้บริหารและบุคลากร ในการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรให้เน้นการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง โดยอาศัยแนวทางจิตตปัญญาศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาภายในตัวผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เน้นการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเป็นการเรียนรู้ทางไกล โดยใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ การฝึกอบรม เน้นการพัฒนาการเรียนรู้ภายใน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงหรือกระบวนการจิตตปัญญาศึกษา T Technology การพัฒนาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ บริหารงานโดยใช้ระบบฐานข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการปฏิรูปการเรียนรู้ มีระบบอินเทอร์เน็ต และอินเทอร์เน็ตที่มี e-learning and content ในรูปแบบที่หลากหลาย สามารถใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น Web Content Scenic School Server การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารงานด้านวิชาการ บุคคล งบประมาณ และการบริหารงานทั่วไป การพัฒนาเว็บไซต์ของสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เพื่อเป็นช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ การติดต่อ การเรียนรู้ทางไกล และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการพัฒนาระบบฐานข้อมูลของโรงเรียน หน้าที่รับผิดชอบ หนึ่ง นางสาวจุฑามาศ โสมมา ทำหน้าที่หาข้อมูลและออกแบบ สอง นางสาวศิริกัญญา คำปุน ทำหน้าที่หาข้อมูลและอัดเสียง สาม นางสาวจันจิรา บุญญศรี ทำหน้าที่หาข้อมูลและอัดเสียง สี่ นางสาวอโนทัย พาโคกทม ทำหน้าที่หาข้อมูลและอัดเสียง และ ห้า ว่าที่ร้อยตรีธนากร รัชโน ทำหน้าที่หาข้อมูลและทำ PowerPoint และสุดท้ายนี้คณะผู้จัดทำกลุ่มที่ สาม แผนขอขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ